เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ คราวที่แล้วพูดถึงเมื่อ พระองค์ทรงพิจารณา ธรรมของพระองค์แล้วที่ตรัสรู้เนี่ย มันเป็นธรรมที่มันมีคัมภีรภาพละเอียดอ่อน <laughs> ยากที่บุคคลจะรับรู้ได้ เพราะบุคคลต่างๆเหล่านั้น เวไนยสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนเป็นไปด้วย เต็มไปด้วยราคะโทสะโมหะอุปาทาน เหมือนกับแก้ว ที่เต็มอยู่ ไม่พร่องรองรับน้ำใหม่เข้าไม่ได้แล้ว <coughs> ขออภัย ก็เลยทำให้เกิดความท้อแท้เหนื่อยหน่ายที่จะแสดงธรรมที่จะโปรดธรรมเลยนะ ที่จะ แสดงธรรมให้กับบรรดาเวไนยสัตว์ทั้งหลายได้ฟังเหนื่อยหน่ายท้อแท้เลย ทีนี้แต่ว่าทำไมสมัยครั้งที่เป็นสุเมธดาบสเนี่ย จึงมีความปรารถนาที่จะ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะโปรดเวไนยสัตว์ ให้ พ้นจาก ชาติชรามรณะภัยทั้งหลายเหล่านี้ ก็มีข้อความว่าดังนี้ก็แล้วกันอ่านให้ฟังเลย ซึ่งมีพระ พุทธปริวิตกวิปลาสดังนั้น วิสัชนาว่าวิปลาสนั้นคือ ผิดกับพระกมลจิตแต่ก่อนนะ จึงปุจฉาว่ากมลจิตแต่ก่อนนั้นเป็นอย่างไร การในอดีตพบครั้งเมื่อเสวยพระชาติเป็นพระสุเมธดาบส ได้เห็นองค์พระสมเด็จพุทธทีปังกรกับพระอริยสงฆ์สาวก อันจะเข้าไปโคจรบิณฑบาตในกรุงอมรวดีนคร และพระองค์ทรงสละเสียซึ่งพระอรหัตผล ดุจถึงพระหัตถ์ ก็คือพระองค์นี่ก็จะเสด็จตอนนั้นน่ะสมัยพุทธทีปังกรเนี่ยพระองค์ก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่กลับ ละเสียไม่เอานะไม่เอาอรหัตผลในชาตินั้น มิได้ปรารถนาและทรงเปลื้องซึ่งดาบสบริขารทั้งปวงทอดพระกายบรรทมลงเหนือภูมิภาคมันคาอันเป็น ที่เปลือกตม อันนั้นมันมีนัยยะ ก็เมื่อเป็นสุเมธดาบสเนี่ยก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ว่า พระองค์ไม่เอา นะสมัยนั้นไม่เอา ก็เลยเปลื้อง เครื่องดาบสออก เครื่อง ห่มของฤาษีเนี่ยนะของฤาษีดาบสเนี่ยออกแล้วก็ เปรียบเหมือนกับนอนในเกลือกตมก็คือ ยังคงเข้าไป คลุกคลีอยู่ในกามอยู่ ครุณาดุจท่อนทองอันวางลงในไว้ในที่สิริไสยาสน์ อันแล้วไปด้วยแก้วอินทนิล กระทำพระกายให้ เป็นตะพานถวายพระศาสดา กับพระอริยสงฆ์สาวก อาราธนาให้ดำเนินไปบนร่างของพระองค์ ในครั้งนั้นด้วย ทรงจินตนาการปรารถนาพระโพธิญาณ จะได้ ขนสัตว์ โลกกับทั้งเทวโลกให้พ้นจาก โอคะสงสาร ก็คงจะเคยได้ยินกันนะเนาะว่า สุเมธดาบสเนี่ย นอนขวาง ทางทานน้ำ ที่มัน อาจจะสกปรก บ้างอะไรบ้างเนี่ยนั้นนอนขวางแล้วก็ให้พระพุทธทีปังกรเนี่ย เดินเหยียบข้ามไป พร้อมทั้งพระอริยสาวกสงฆ์ทั้งหลาย การบัดนี้ได้ตรัสแก่พระสัพพัญญุตญาณสมเด็จพระ กมลประสงค์แล้วสำเร็จสมพระกมลประสงค์แล้วไฉนจึงกลับพระทัยท้อถอยมีความขนขวายอันน้อย จะไม่ได้ตรัสพระสัทธรรมเทศนาโปรดสัตว์โลก หรือว่าทรงพระ อาโภค หลงลืมพระสติที่ทรงพระดำริปรารถนาไว้ แต่อดีตกาล สงสัยเขาก็ตั้งปุจฉาขึ้นมาถามกันอย่างนี้ และพระพุทธสันดานยังบ่มิได้ปราศจากโมหะ หรือประการใด ก็มีคำตอบว่าอย่าสงสัยดังนั้นมิชอบ เพราะ พระพุทธสันดานจะยังประกอบด้วยโมหะอกุศลกิเลส สังสกิเลสบาปธรรม ทั้งปวงนั้นหาไม่ได้ ก็คืออย่าไปสงสัยอย่างนั้น ไม่ถูก เพราะว่าพระองค์สำเร็จเป็นพระสัพพัญญู เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว กิเลสทั้งปวงไม่สามารถที่จะ เกาะกุมอยู่ในกมลสันดานได้อีกแล้ว แต่ว่ามันก็มีคนสงสัยอ่ะเพราะว่าเอ้าทำไมไม่ขนขวายที่จะ แสดงธรรมเหมือนอย่างที่ตั้งใจไว้ปรารถนาเอาไว้เล่า หรือว่ายังมี อุปกิเลสทั้งหลายยังไม่หมด อย่าไปสงสัยอย่างนั้น ก็มีการเฉลยต่อไปว่าการขนขวายน้อยเป็นพุทธประเพณีเป็นอุบายให้พรหมมาอาราธนา มันเป็นธรรมเนียมประเพณีของทุกๆพระองค์เลยนะ เป็นธรรมเนียมและเป็นประเพณีของทุกๆพระองค์ของพระพุทธเจ้า ที่อุบัติมาเนี่ยตั้งแต่โน้นพระวิปัสสีทีปังกร ปทุมุตตระ มาเรื่อยก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด จะต้องมีพรหมมาอาราธนา ซึ่งเราก็จะได้ยิน อยู่เป็นประจำเมื่อพระจะ เทศนาเนี่ยนะก็จะมีพรหมาจะโรกาธิปติสหัมปติเนี่ยสหัมปติเนี่ยคือพรหมองค์นี้เนี่ย ที่ ลงมาอาราธนาแต่ดูเนื้อความเขานะดูเนื้อความเขาว่าเป็นอย่างไร จึงปุจฉาว่าเหตุไฉนจึงทรงพระปริวิตกชนี้ไม่มีพระกรุณาแก่สัตว์เหมือนแต่ก่อนหรือประการใด แต่การในอดีตภพเสวยพระชาติเป็นพระบรมสัตว์ บรมโพธิสัตว์สร้าง สมพระบารมีมา ก็ย่อมทรงพระกรุณาแก่สัตว์โดยแต่เห็นพยัคฆ์ โดยแต่แค่เห็นพยัคฆ์ตกลงไปในเหวอดอาหารอยู่ ก็เสียสละพระชนชีพโดดลงไปในเหวให้กายและชีวิตเป็นทานแก่ เป็นอาหารแก่พยัคฆ์บริโภคจนถึงปัจฉิมชาติ <laughs> นะ ก็ขนาดเห็นเสือตกลงไปในเหวอะ อดโซ ไม่มีอะไรกินน่ะนะ ก็ยังต้อง สละชีพอ่ะเพื่อ ให้เป็นทานกับเสือเสือนั้นจะได้ บริโภคเนื้อของพระองค์ในสมัยนั้นนะ ในสมัยก่อนนั้นนะ ถ้าไม่มีพระกรุณาแก่สัตว์ไฉนจะสละสิริสมบัติและขัตติยพันธุวงศ์ กับทั้งองค์พระพิมพาอันเป็นที่เสน่หาและพระราหุลโอรสซึ่งประสูติใหม่ๆ ไปกระทำทุกขกรรม อันบุคคลอื่นจะกระทำบ่ไม่ได้อาศัยประโยชน์อย่างไร คือทรงพระกรุณาทรงพระมหากรุณาจะโปรดซึ่งสรรพสัตว์ให้พ้นจาก สังสารวัฏ กันดารภัยมิใช่หรือนี่เป็นอย่างไร จึงมากราบทรงพิจารพระจินตนาการแปรปรวนไปอย่างนี้ <laughs> จึงแปรปรวนไปอย่างนี้เนี่ย ก็ขนาด ร่างกายยังสละได้ ให้เสือโคร่งกิน สละแม้แต่ จักรพรรดิที่จะมาถึงมืออยู่แล้ว สละแม้แต่ราชบัลลังก์ สละแม้แต่พระนางพิมพา พระมเหสียอดกัลยาณี แม้แต่กระทั่งราหุลก็ยังสละ ออกมาเพื่อบรรพชา จึงมีคำวิสัชนาว่าเป็นธรรมดาพระสัพพัญญูเจ้าทั้งปวง มาเหมือนกันทุกๆพระองค์เมื่อทรงพิจารณาซึ่งปฏิเวธธรรมอันคัมภีรภาพก็มีพระทัย น้อมไปสู่อโปสุกธรรมคือมีความขนขวายน้อยอันน้อย ท้อถอย จะไม่แสดงพระสัทธรรมเทศนาท้าวมหาพรหมจึงลงมาทูลอาราธนาให้บรรทูลพระสัทธรรม จะยังสัตว์ทั้งหลายให้มีจิตเคารพในพระสัพพัญญูโดยยิ่งเหตุฉะนี้จึงเป็นพุทธประเพณีมาทุกๆพระองค์ เหมือนกันมาทุกๆพระองค์เลยเป็นถือว่าเป็นประเพณีเลยก็ได้เป็นธรรมเนียมเลยก็ได้นะ อ้าววันนี้ก็11 นาทีเข้าไปแล้วก็คงจะต้อง ขอยุติเอาไว้เท่านี้ก่อน ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร